สวัสดีนะครับ วันนี้ผมซื้อโต๊ะ ไอตัวโต๊ะปากกาจับชิ้นงานมาหนึ่งตัว ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ขนาดของเขาจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะ ถ้า สี่ นิ้วกับ สาม นิ้วจะถูกกว่านี้นะครับ ถูกกว่ากันน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะต่อตัว ก็ถ้าตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนั้นก็จะถูกกว่าประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ อาจจะอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจนะ น่าจะอยู่สัก สี่ร้อยห้าสิบเก้า ไหม ประมาณนี้นะครับ โอ้โห นะครับ เปิดกล่องมาละ <laughs> สนิมขึ้นครับ คือ ผมเนี่ย ดันเอาเขาไปวางไว้ตากแดดนะครับ มันไม่ได้เป็นที่ร้านหรอกเนี่ย สนิมขึ้นครับ เนี่ยกล่องยังเปียกเลยปะ เนี่ยครับ ผมดันวางเขาตาก ตากฝน ให้ตากแดด ตากฝนนะครับ โอ้ ลองเช็ด เดี๋ยวผมจะลองเช็ดดูก่อน โอ้ได้ครับ โต๊ะปากกายังไงก็เป็นสนิมอยู่แล้วแหละนะครับนะ นี่ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ออปชันของเขาก็จะมีตัว ปรับตรงนี้นะ จากที่ดูรีวิวมานะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีไว้ปรับ มีสองด้านนะครับ เดี๋ยวจะคลายออกก่อน นี่ปั๊บ ปรับปุ๊บ ตัวปากกาเนี่ยจะหมุนได้ นี่นะครับ ก็คือสามารถหมุนได้รอบทิศทาง แล้วก็ล็อก ล็อกสองด้านนี้นะครับนะ อ่า ต้องบอกก่อนครับ ตัวนี้ แกนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนตัวละเป็นพันนะ ตัวเป็นพันก็คือจะใหญ่กว่านี้นะครับนะ ตัวเป็นพัน เดี๋ยวตัวนี้อยู่ที่ นิ้วครึ่งนะครับ ตัวเป็นพันน่ะ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใหญ่ประมาณนี้เลยนะ นี่ แต่ถามว่าความแข็งแรง อุ้ย ใช้งาน ดี ไอ วาย ครับ สบายอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมดูแกนก่อน เดี๋ยวผมจะลองยืดสุดดู ดูแกนมันด้วยนะครับ ส่วนตัวไส้ น่าจะเกลียวสี่หุนนะครับ โอ้ย แข็งแรงครับ ดูแล้ว ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองยืดสุดดูนะครับ เราจะวัดดูว่ามันได้ห้านิ้วจริงไหม สนิมกิน โอเค จะหลุดละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ บาดมือหน่อยนึงครับ คมมากเลยนะตรงนี้ ระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลบคมมันออก เขาไม่เก็บคมมาครับอันนี้ ยังอยู่สี่นิ้วอยู่เลยครับ เฮ้ยทำไมไม่ได้ห้านิ้ว สุดแล้ว อุ้ย สี่นิ้วครับ เดี๋ยวนะ เออแฮะ เดี๋ยวผมวัดใหม่ อยู่ที่สี่นิ้วกว่าๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะดูข้างกล่อง เฮ้ย เขาบอกว่าอยู่ที่นี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิล แล้วก็ที่ข้างกล่องนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมอ่านไม่ออกน่าจะเป็นห้านิ้วแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลนะครับ นี่นะครับ ห้านิ้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลจริงๆครับ แต่ปากกาที่ได้ เอ๊ะไม่ตรงนะครับ อ่ะ ผมไม่ค่อยได้จับงานตัวใหญ่หรอกครับ แค่นี้ผมก็เพียงพออยู่ครับ สำหรับราคานี้ผมถือว่าใช้ได้นะ สำหรับผมผมโอเคนะครับ ราคานี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากได้นะครับ Shopee Lazada นะครับ เข้าไปซื้อได้เลยครับ แล้วก็เว็บอื่นก็ได้นะครับ มีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย